นะคะ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Triton พลังคนแกร่งหัวใจฮีโร่ ดื่มไม่ขับ อยากให้ทุกคนกลับบ้านอย่างปลอดภัยจากสสส
ยาหม่องน้ำซิงเทลอิวบรรเทาอาการวิงเวียนจุกเสียดแน่นท้องแมลงสัตว์กัดต่อยยาแผนปัจจุบันโปรดอ่านฉลากก่อนใช้ยามีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
หัวเว่ย Vision S ค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์พร้อมเสียงคมชัด ดีไซน์กล้องที่ลงตัว วิดีโอคอลได้ราบรื่น เก็บทุกความรู้สึกครบถ้วน เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์อื่นได้แบบไม่มีสะดุด ด้วย Vision ใหม่ หัวเว่ย Vision S Beyond ที วี พิเศษสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส ในระบบรายเดือนที่ซื้อหัวเว่ย Vision S ยี่สิบ ท่านแรก ซื้อเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทรับฟรี หัวเว่ย MatePad ที แปด Wi-Fi Only สองบวกสิบหก กิกะไบต์มูลค่า สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Honda Special Thanks พบข้อเสนอสุดคุ้ม City Series ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ Civic ดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี อาร์ วี ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Accord ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ Accord อี เอช อี วี ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Expo พร้อมรับฟรีกระเป๋าฆ่าเชื้อ เมื่อจองรถวันนี้ถึง สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรับรถภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะ แล้วก็หมึกสี่แล้วก็กุ้ง
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท โทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง แปด แปด
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบาย รับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาท เมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง แปด แปด หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้ว บวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าว และกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลย ดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี เบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาท สมัครง่าย ไม่ต้องตรวจ และไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้ รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาท เมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาท เมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิต โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง แปด แปด
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
บด สับ ซอย หั่น ปั่น ผสม จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไป กับออโต้เครื่องบดสับอเนกประสงค์โถแก้ว ขนาดใหญ่ หนึ่งจุดแปด ลิตร มาพร้อมใบมีดสแตนเลส สองชั้น สี่แฉก คมกริบ แข็งแรง ทนทาน ปั่นเร็ว แรง ละเอียดทันใจ ภายใน หก วินาที ด้วยพลังปั่นสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ปรับระดับการปั่นได้ สอง ระดับ โถแก้ว เกรดคุณภาพ หนา คงทน ปั่นร้อนได้ ปั่นเย็นดี ไม่ติดสี ไม่ติดกลิ่น ทำความสะอาดง่าย สะดวกสบาย รวดเร็ว ทุกเมนูคาวหวานในเครื่องเดียว วันนี้กับออโต้เครื่องบดสับอเนกประสงค์แบบโถแก้ว หนึ่งจุดแปด ลิตร ซื้อ หนึ่ง แถมฟรี สอง จากราคาปกติรวมของแถม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม หารเฉลี่ยเหลือเพียงเครื่องละ สี่ร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น เพิ่มความสะดวกสบาย ลดขั้นตอนการทำอาหารของคุณให้ง่าย และเร็วยิ่งขึ้น ด้วยพลังปั่นสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบต่อนาที ไม่ว่าจะบด สับ ซอย หั่น ปั่น ผสม ก็ละเอียดทันใจ ภายใน หก วินาที โถแก้วขนาดใหญ่ ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร ไม่ติดสี ไม่ติดกลิ่น ทำความสะอาดง่าย เปลี่ยนการทำอาหารให้เป็นเรื่องง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่ต้องเสียแรง เปลืองน้ำตาอีกต่อไป กับออโต้ เครื่องบดสับอเนกประสงค์แบบโถแก้ว ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สาม จากราคาปกติรวมของแถม สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท พิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ห้ามพลาด ซื้อตอนนี้ หารเฉลี่ยเหลือเพียงเครื่องละ สี่ร้อยสามสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ยาย่าบอกรักตัวเองทุกวันด้วยมิเนเร่ น้ำแร่ธรรมชาติจากแหล่งลึกใต้ผืนโลก มีแร่ธาตุจากธรรมชาติ ยาย่าดื่มมิเนเร่ ดื่มสิ่งดีๆ จากธรรมชาติได้ทุกวัน
นิสสัน Kicks e-Power โดนใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองขับ โอวัลติน
คุณผู้ชม